ถ้าคืนนี้ผมยิงประตูในนัดชิงคาราบาวคัพได้ ผมก็คงนอนตายตาหลับสำหรับวอลส์เวงฮอตครับกองหน้าแมนยูยืดอกรับแบบลูกผู้ชายเลยว่าตั้งแต่เล่นฟุตบอลอาชีพมายังไม่เคยมีโอกาสได้สัมผัสโทรฟี่รายการใดมาก่อนดังนั้นค่ำคืนนี้จึงเป็นค่ำคืนที่พิเศษสำหรับเขาแล้วก็เป็นการพิสูจน์ตัวเขาเองด้วยเราต้องบอกเลยว่าวอลส์เวงฮอสอายุสามสิบปียืมมาจากเบอร์ลี่เมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมา เริ่มตั้งแต่เล่นฟุตบอลอาชีพระดับซีเนียร์มาเขาบอกว่าพังตะข่ายมาอย่างต่อเนื่องแต่ไม่เคยได้แชมป์เลยคืนนี้เป็นค่ำคืนที่สำคัญนะวอลส์เวงฮอสขอปราบนิวคาสเซิลให้ได้ที่สนามเวมบลีย์งานนี้เขาขอมีความทะเยอทะยานสร้างผลงานเป็นพิเศษ ตัวเขาเองบอกว่า ผมต้องการประสบความสำเร็จแต่เวลาเดียวกันก็อยากจะพังประตูด้วยรู้แหละว่าการทำประตูได้มันสำคัญและผมก็รู้ว่าตัวเองทำเรื่องนั้นได้ดีเพราะปฏิบัติมาตลอดทั้งอาชีพผมเองก็หวังว่าคงมีโอกาสปั้นมาให้ต่อๆไปซึ่งเมื่อถึงหน้างานก็เป็นธุระที่ผมต้องจบสกอร์ให้ลงเรื่องมันก็ประมาณนี้แต่สิ่งสำคัญที่สุดคือผมต้องสร้างประโยชน์ให้กับสโมสรเพื่อให้ทีมของเราชนะในเกมนี้ เรากำลังอยู่ในช่วงผลงานที่ดีและผมก็ตั้งตารอลงสนามเกมสำคัญสำคัญให้ทีมของเราต่อไป แล้วมันคงไม่มีเวลาใดหรือชั่วโมงใดแล้วหรือสนามใดที่ดีไปกว่าการพังตะข่ายที่เวมบลีย์บอกตรงๆเลยไม่เคยไปแข่งที่ไหนไม่เคยกระทั่งแม้เฉียดมาก่อนเปรียบเทียบไปกับตอนที่เล่นเบอร์ลี่เมื่อฤดูกาลก่อนเบอร์ลี่ของผมพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือชัยชนะที่ต้องไล่ล่าเหมือนกันแต่หวังผลต่างกัน แมนยูก็ต้องการชนะนิวคาสเซิลเป็นอย่างมากเลยคืนนี้เป็นเวลาหกปีแล้วที่เราคว้าถ้วยแชมป์ล่าสุด ถือว่าห่างหายไปนานสำหรับทีมใหญ่ส่วนผมแล้วไม่เคยคว้าแชมป์อะไรมาก่อนเลยในอาชีพก็หวังให้คืนนี้เป็นการนับหนึ่งที่ดีอันนี้คือสิ่งที่วอลส์เวกฮอสได้พูดออกมาคืนนี้เขาอยากจะเป็นหน้าประวัติศาสตร์ใหม่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับก็ต้องมาตามว่าคืนนี้จะเป็นยังไงต่อไปสำหรับวอลส์เวกฮอส โอ้โหจะคว้าแชมป์ได้หรือเปล่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ต้องไปลุ้นกันนะครับทุกคนมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์เข้ามาได้เลยครับจัดไปให้วัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยครับผม